สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มมีเส้นแซมใต้ฐานนะครับ ส่วนด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังกระดานหรือหลังกาบหมากนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสายวังหรือสายอนุรักษ์ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิด วิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานด้านในของพื้นผิวพระนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำหนาลึกเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับ มองตรงๆนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ก็จะปลิ้นออกมาด้านหน้านะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระมองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโย ไปทางขวามือเล็กน้อยนะครับ พระเกศนี่ก็จะเป็นเกศปีแทงทะลุซุ้มนะครับ พระพักตร์น่าจะเป็นพระพักตร์ผลมะตูมนะครับ ส่วนลำคอนี่ก็จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนสังเกตเห็นนะครับ จะทิ้งลงมาตรงๆนะครับ แล้วก็จะหักศอกทั้งสองข้างนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็น เส้นจีวรนี่ที่จะพาดมาหัวเข่านะครับ ส่วนเส้นแซมใต้ฐานทั้งสองเส้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ มวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังกระดานนะครับ บางท่านจะเรียกหลังกาบหมากหรือหลังล่องสวนนะครับ เอาตามที่สะดวกนะครับ เราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อพื้นผิวพระนี่ก็จะแตกลานเล็กน้อยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆใหญ่ๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับลำคอนี่ก็จะขึ้นมาเป็นปล้องเลยนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆนะครับองค์นี้สภาพล้างนะครับสังเกตเห็นเนื้อหาด้านในวงแขนนะครับคราบลักน้ำเกี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่นะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ จะแตกลานเล็กน้อยนะครับองค์นี้เป็นพระสายวังหรือสายอนุรักษ์นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ จะยู่จะยับจะย่นพื้นผิวพระจะไม่ตึงนะครับเห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังกระดานหรือ หลังล่องสวนนะครับ หรือหลังกาบหมากนะครับเอาตามที่ท่านสะดวกนะครับที่จะเรียกนะครับสังเกตเห็น ลักน้ำเกี้ยงนะครับยังฝังตัวแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับ เห็นนะครับก้อนมวลสารนี่เม็ดเคืองๆใหญ่ๆเลยนะครับพระสายวังนี่มวลสารจะเยอะนะครับเห็นนะครับผมไล่ เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่หลายท่านเช่นเดียวกันนะครับโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ หรือจะเป็นการแนะนำแนวทางในการลงกล้องหรือการอธิบายนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณเกือบปีแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับองค์นี้เป็นพระสายวังหรือพระสายอนุรักษ์นะครับ ด้านบน เห็นครับเม็ดมวลสารเม็ดเคืองๆเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับเนื้อหานี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านล่าง ได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน